ตอนที่ หกร้อยยี่สิบหก เกมใหม่ เมื่อมีการกล่าวออกความสนใจของลูกค้าทั้งหลายจึงเคลื่อนย้ายโดยทันที เถ้าแก่จะมีสินค้าใหม่อีกแล้วเหรอ เป็นสินค้าอะไรกัน แล้วทดสอบนั้นหมายความถึงอะไร คำถามหลากหลายถูกหยิบยกขึ้นมาทีละคน เช่นนี้เหยาซือหยานจึงเพียงยิ้มไม่ตอบคำ นางปล่อยให้ลูกค้าคาดเดาต่อไป ผ่านไปพักหนึ่ง ลั่วฉวนจึงค่อยหยุดมือ ก่อนที่จะยืดเส้นยืดสาย ทำได้พอสมควรแล้ว วันนี้หยุดมือเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน พบเห็นลั่วฉวนลุกขึ้น ลูกค้าทั้งหลายจึงหันไปสนใจทางด้านนั้นแทน ลั่วฉวนเผยสีหน้าเรียบเฉยไม่เปลี่ยนแปลงแต่อย่างใด แม้เมื่อครู่จะจัดการงานอยู่ เขาก็เห็นความสนใจต่อเรื่องราวภายในร้านอยู่ตลอด เถ้าแก่ สินค้าใหม่ที่พี่ซือหยานกล่าวถึงคืออะไรหรือ เด็กสาวผู้หนึ่งเดินเข้ามากล่าวถามลั่วฉวนด้วยสายตาคาดหวัง เด็กสาวผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่น เป็นหนานกงอูเย่ เป็นเผ่าไซเรน ลั่วฉวนประหลาดใจไปครู่ เขาค่อยได้ตระหนักว่าเด็กสาวตรงหน้าไม่ใช่มนุษย์ แน่นอนว่าที่ไม่ทราบก็เพราะเขาไม่ค่อยได้สำรวจมองลูกค้าภายในร้าน พิจารณาจากชุดนา น่าจะเป็นศิษย์ของสถาบันหมอกสีคราม เป็นครั้งแรกที่ลั่วฉวนได้เห็นสิ่งมีชีวิตสังกัดธาตุน้ำ และก็ไม่คล้ายแตกต่างจากมนุษย์แต่อย่างใด ความประหลาดใจคงอยู่เพียงครู่ก่อนอารมณ์ภายในใจของลั่วฉวนกลับคืนความปกติ หลังครุ่นคิดลั่วฉวนจึงตอบคำ เกม อย่างไรแล้วคืนนี้ก็มีการทดสอบ บอกไว้ก่อนล่วงหน้าก็ไม่เป็นอะไร ทันทีเมื่อกล่าวออกไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเกมอยู่หรือไม่ ตอนนี้ต่างเผยสีหน้าประหลาดใจ ภายในร่างกายเกิดเสียงฮือฮา เกมเหมือนหอคอยแห่งการทดสอบหรือ หนานกงอูเย่เอ่ยถามด้วยความสงสัย ลั่วฉวนคิดไปครู่ เกมนี้ค่อนข้างแตกต่างออกไป ได้เห็นเด็กสาวยืนตรงหน้าด้วยความคาดหวัง ลั่วฉวนจึงตอบคำ คืนนี้ก็ได้ทราบ หนานกงอูเย่มองผ่านแผ่นหลังของลั่วฉวนไปด้วยสีหน้าอันอับจน นางเผยมือออกให้กลุ่มคนบ่งบอกว่าทำดีที่สุดแล้ว คิดว่าหอคอยแห่งการทดสอบก็สนุกแล้ว เพราะมันมีตั้งสามโหมด หนานกงอูเย่เผยความเห็น กล่าวเช่นนั้นผิดแล้ว หากมีเกมเพิ่มขึ้นย่อมดีกว่า ใช่ใช่เห็นด้วย แต่ก็นะ เกมใหม่จะเล่นยังไงกัน น่าจะแตกต่างจากที่เป็นอยู่ ยากคาดเดา สามโหมดของหอคอยแห่งการทดสอบก็ดีไม่ใช่น้อยแล้ว ความสนใจของหัวข้อสนทนาจึงเปลี่ยนไปอีกครั้งที่หอคอยเซียนหงอมตะภายใต้วิสัยทัศน์ของซั่วว่านจิ้นพ่อครัวกว่าสิบคนกำลังวุ่นหลังได้รับอนุญาตจากลั่วฉวนภัตตาคารก็เริ่มปิดทำการตั้งแต่ช่วงบ่ายแน่นอนว่าไม่ใช่พัก แต่เป็นการแกะสูตรการทำอาหารของสินค้าที่มีขายในร้านต้นตำรับไวน์หยกนั้นไม่ต้องกล่าวถึงแค่เห็นขวดยังเป็นเรื่องยาก ส่วนน้ำแร่ซั่วว่านจิ้นมีโอกาสได้ดื่มไปแล้วสรรพคุณนั้นน่าทึ่งเกินบรรยายที่เห็นได้ชัดคือน้ำหนักของตัวเขานั้นน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดแม้ว่าจะกลับมาอ้วนกลมในอีกหนึ่งวันก็ตาม และยังมีผลประโยชน์อื่นที่ได้รับซั่วว่านจิ้นรู้สึกว่าร่างกายของตนเองแม้ยิ่งใหญ่แต่ก็ตัวเบากว่าเดิมและแม้ไม่ตัวเบาแต่อย่างใดเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการใช้ชีวิตประจำวันด้วยเหตุนี้ซั่วว่านจิ้นจึงมีความเห็นว่าหนึ่งหมื่นผลึกวิญญาณนั้นคุ้มค่า ทว่ารสชาติของน้ำแร่นั้นไม่ต่างอะไรกับน้ำเปล่ากลิ่นก็ไม่มีที่ล้ำเลิศมีเพียงสรรพคุณ จึงเป็นแท่งเครื่องเทศต่างหากที่มีกลิ่นดึงดูดเย้ายวนเพียงแค่นึกถึงก็ทำเขาน้ำลายสอ ตอนที่หกร้อยยี่สิบเจ็ดฝันของพ่อครัว เถ้าแก่เรียบร้อยแล้วเสียงพ่อครัวดังขึ้นในหม้อใหญ่ตรงหน้ามันราวกับมีแสงประหลาดปรากฏออกมาขอข้ารับชม ซั่วว่านจิ้นชะโงกหน้าไปดูเป็นอาหารรูปแบบแท่งบางราวนิ้วเคลือบไว้ด้วยน้ำมันสีแดงที่ประกอบไปด้วยเครื่องเทศหลากหลายเพียงได้มองก็แทบจะทำนิ้วขยับเข้าไปคว้าเอาไว้รูปลักษณ์ของมันคล้ายคลึงกับแท่งเครื่องเทศของร้านต้นตำรับพ่อครัวเผยสีหน้าภาคภูมิกล่าวออกมา แป้งที่สำหรับใช้ทำแท่งเครื่องเทศนี้เป็นข้าวสาลีสายฟ้าจากทางใต้แคว้นแห่งนั้นเป็นถิ่นกำเนิดของสมุนไพรหลากหลายที่มีพลังสายฟ้าแฝงไว้ความเผ็ดได้จากพริกจิ้วเหยาที่หาได้เฉพาะในเทือกเขาจิ้วเหยาไม่เพียงแต่กลิ่นหอมแต่ยังมีรสชาติที่ติดลิ้นที่ดีเยี่ยม สู้ว่านจิ้นคว้าแท่งเครื่องเทศนั้นเอาไว้ใส่เข้าปากก่อนจะหลีตาพิจารณาถัดจากนั้นเขาจึงตัวสั่น นี่คือรสของข้าวสาลีสายฟ้าพ่อครัวเผยดวงตากังวลใจเสื้อว่านจิ้นเบิกตากว้างและหายใจอยู่หลายครั้ง ไม่เลวพ่อครัวถอนหายใจออกมา แต่หากแทนที่ข้าวสาลีสายฟ้าด้วยข้าวสาลีทั่วไปน่าจะดีกว่าไม่ทราบเลยว่าได้ความคิดนี้มายังไง ทราบแล้วทราบแล้วพ่อครัวผู้นั้นพยักหน้ารับขณะอดไม่ได้ที่จะอธิบาย ข้าเพียงคิดว่าอยากลองแนวทางใหม่ คนที่เป็นพ่อครัวก็ต้องมีฝันอยากเป็นนักปรุงยาบ้างไม่ใช่หรือยังไง ก็ดีแล้วข้าเข้าใจ ซัวว่านจิ้นโบกมือตอบรับก่อนจะไปกินอันใหม่โดยไม่กล่าวโดยไม่ต้องกล่าวถึงรสชาตินั้นดีเยี่ยม พบเห็นพ่อครัวมีอะไรจะกล่าวซัวว่านจิ้นจึงมอง มีอะไรหรือ พ่อครัวคนนั้นถอนหายใจ เฮ้อเถ้าแก่ข้าทำแท่งเครื่องเทศมีสรรพคุณเพิ่มระดับพลังไม่ได้จริงๆเซียวว่านจิ้นมองพ่อครัวตรงหน้าอย่างนึกขัน สมองบุคคลตรงหน้านี้มีปัญหาอะไรหรือไม่ กระทั่งนักปรุงยาของหุบเขาโอสถยังต้องพ่ายแพ้ต่อสรรพคุณของสินค้าร้านต้นตำรับนับประสาอะไรกับพ่อครัวถึงกับมีความคิดว่าจะทำได้ช่างอุกอาจ แค่ให้รสชาติดีก็พอแล้วเซียวว่านจิ้นตบไหล่พ่อครัวตรงหน้า สรรพคุณไม่ใช่ส่วนที่ต้องใส่ใจนอกจากนี้ข้าจะเพิ่มเงินเดือนให้สักสองในสิบ เออขอบคุณเถ้าแก่ พ่อครัวผู้นั้นเผยยิ้มยินดีซัวว่านจิ้นตัดสินใจเลียนแบบสินค้าของร้านต้นตำรับสี่อย่างแท่งเครื่องเทศบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปโคราสไปซ์ กระบวนการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั้นก็คล้ายคลึงกับแท่งเครื่องเทศมันเป็นสิ่งที่เข้าใจได้ง่ายแต่สไปซ์กับโคราถือว่าเป็นโจทย์ที่ยาก เออเถ้าแก่พวกเราไม่ทราบจริงว่าจะทำยังไงให้มีฟองในน้ำ พ่อครัวเผยท่าทีอับจนถามข้าแล้วข้าจะตอบได้เหรอสุว่านจิ้นตอบคำ นั่นคืองานของเจ้าใช้วิธีการเค้นความรู้ทั้งหมดหาทางแก้ปัญหาให้ได้ ขอรับเถ้าแก่ พ่อครัวเร่งรีบรับคำหลายคนในนครจิ้วเหยาต่างสงสัยว่าเหตุใดหอคอยเซียนหงอมตะถึงปิดทำการแต่ให้คิดคาดเดาก็เป็นเรื่องยากตอนนี้เองที่ช่วงกลางวันผ่านพ้นไปอย่างเงียบงัน เพียงพริบตาตะวันก็คล้ายใกล้ตกดินแล้วฟากฟ้าไกลห่างเผยแสงสีแดงน่ารับชม ลั่วฉวนยืนที่หน้าร้านอิ่มเอมกับแสงอาทิตย์อัสดงเวลาทำการของร้านต้นตำรับในช่วงบ่ายหมดลงแล้วตอนนี้ในร้านไม่มีลูกค้าลั่วฉวนมือมองราวกับปล่อยใจลอยผ่านหมู่เมฆไป นอกตรอกที่มีกำแพงกั้นยังคงคึกคักเพราะมีสถานที่ให้ทานอาหารเดิมบริเวณไกลห่างจึงกลับกลายเป็นมีชีวิตชีวาขึ้นมานั่นเป็นสิ่งที่เหยาซือหยานได้ยินมาทางด้านลั่วฉวนที่ดึงสติกลับคืนค่อยเผยยิ้มบางจากนั้นเขาจึงหันกลับและเดินเข้าร้านไป ตอนที่หกร้อยยี่สิบแปดจักรพรรดิปีศาจ นายท่าน นายท่านจักรพรรดิปีศาจไปแล้วและยังเอาสินค้าจากร้านต้นตำรับของพวกเราไปหมดเลยด้วย หูขวงจ้องมองฟากฟ้าอย่างเหม่อลอยไปสุดสายตาเขาได้เห็นร่างเงาที่กลายเป็นจุดสีดำไกลห่างออกไปด้วยความเร็วสูงเพียงพริบตาก็แทบมองไม่เห็นแล้วสัตว์อสูรราชวงศ์หลายสิบที่อยู่เคียงข้างก็ต้องเผยท่าทีคล้ายหูขวงที่มองท้องฟ้า กลายเป็นแบบนี้เสียได้ อสูรวานรที่อยู่ข้างหูขวงกล่าวคำออก ด้วยหลังพวกเขาท้องฟ้านั้นมีฝุ่นฟุ้งปกคลุม ภาพเลือนลางได้เห็นว่าเป็นเทือกเขาซึ่งแตกต่างพังกลายเป็นซาก เห็นได้ชัดว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของจักรพรรดิปีศาจลงมือไว้ ย้อนกลับไปเมื่อราวสิบนาทีก่อน หลังได้ทราบเรื่องราวว่าจักรพรรดิปีศาจได้ออกจากผนึก บรรดาสัตว์อสูรราชวงศ์ยกเว้นเหย่าซือหยานต่างรอคอย จักรพรรดิปีศาจออกจากผนึก นี่เป็นสิ่งที่บรรดาราชวงศ์สัตว์อสูรต้องกล่าวว่าการกลับออกมาของจักรพรรดิปีศาจค่อนข้างยิ่งใหญ่ เนินเขาเตี้ยที่ปกคลุมรัศมีราวสิบกิโลเมตร กลับกลายเป็นเศษซากกระจายขึ้นฟากฟ้า เรื่องนี้ได้คำอธิบายจากจักรพรรดิปีศาจว่า เออ ข้าตื่นเต้นที่ได้ออกมาจนเกินไปหน่อย ก็เลยเผลอหลุดควบคุมพลัง กล่าวไปแล้วท่านจักรพรรดิปีศาจจะไปที่ภูเขาจักรวาลหรือ เหย่าซือเย่ดึงแขนเสื้อนักบวชใหญ่กล่าวคำขึ้น นักบวชใหญ่ถอนหายใจ เฮ้ย ไม่อาจมีใครเปลี่ยนแปลงความคิดของจักรพรรดิปีศาจได้ หลังออกจากผนึกและได้ยินว่าโพธิสัตว์ของภูเขาจักรวาลกล้ารังควานราชวงศ์สัตว์อสูร จักรพรรดิปีศาจจึงเกิดโทสะ เป็นโชคดีที่นักบวชใหญ่คว้าอีกฝ่ายไว้บอกกล่าวเรื่องราวต้นตำรับก่อน ได้ทราบเรื่องราวที่เปรียบดั่งปาฏิหาริย์ถึงกับมีร้านเช่นนั้นปรากฏในทวีปเทียนหรัน จักรพรรดิปีศาจชะงักงานไปพักหนึ่งพร้อมเผยความสนใจ หลังสะสานหนี้แค้นกับพุทธองค์ได้ ข้าจะไปเยือนร้านต้นตำรับแล้วกล่าวขอบคุณเถ้าแก่ด้วยตัวเอง คำของจักรพรรดิปีศาจยังคงดังก้องอยู่ในหูของนักบวชใหญ่ ขณะนักบวชใหญ่คิดเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิปี ขณะนักบวชใหญ่คิดเกลี้ยกล่อมจักรพรรดิปีศาจกลับยื่นมือออกมาห้ามไว้ ผ่านการผนึกหลายปีถึงเวลาได้ยืดเส้นยืดสายแล้ว คำของจักรพรรดิปีศาจเผยความ คำของจักรพรรดิปีศาจเผยความมาดมั่น เหย่าซือเย่นำเอาน้ำแร่ที่ได้จากเหย่าซือหยานออกมาส่งให้กับจักรพรรดิปีศาจพร้อมกันนี้ยังมีสินค้าอีกหลากหลายของร้านต้นตำรับ หลังได้ดื่มน้ำแร่จักรพรรดิปีศาจตระหนักทราบชัดเจนถึงสรรพคุณอันน่าสะพรึง เขาประหลาดใจที่สินค้าเช่นนี้ถึงกับมีผลต่อการฝึกฝนเช่นเขา ทุกอย่างที่ร้านต้นตำรับขายไม่สนเรื่องขอบเขตพลัง นักบวชใหญ่กล่าวคำอธิบายโดยทันทีย้อนกลับมาช่วงเวลาปัจจุบัน ก็ต้องปล่อยวางไป นักบวชใหญ่ถอนหายใจอย่างอับจน เห็นได้ชัดว่าท่านจักรพรรดิปีศาจไม่มีอะไรทำ ความสามารถของนักบวชใหญ่คือทำนาย หรือก็คือเขาสามารถได้เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นในอนาคต นั่นคล้ายกับการคาดคะเนของบวนเทียนจี แน่นอนว่าคิดได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตก็ทำได้ แต่หากเป้าหมายแข็งแกร่ง เช่นนั้นก็ยิ่งยากได้เห็น หรือก็คือพลังวิญญาณอันแข็งแกร่งจะเป็นปราการป้องกันไม่ให้ผู้อื่นได้ตรวจสอบโดยง่าย ท่านปู่ชื่อพวกเราทำยังไงต่อดี ดวงตากลมโตสีม่วงของเหยาซือเย่เผยประกาย ท่านคิดไปร้านต้นตำรับเลยหรือไม่ หลังใช้เวลาที่นี่อยู่นานแล้ว เหยาซือเย่อดไม่ได้ที่จะอยากเดินทาง สัตว์อสูรราชวงศ์ที่เหลือก็ไม่ต่างกับเหยาซือเย่มากนัก นักบวชใหญ่พยักหน้ารับ ไปสิ พริบตานี้เองที่เสียงโห่ร้องตะโกนยิ่งดังก้องในเทือกเขา ตอนที่ หกร้อยยี่สิบเก้า กอรี่ หลังมื้อเย็นบรรดาลูกค้าที่ได้รับคำเชิญจากเหยาซือหยานจึงมาเยือนร้าน เห็นได้ชัดว่าพวกเขาจัดการเวลาได้ดี อย่างน้อยก็ไม่มาช่วงที่ลั่วฉวนกับเหยาซือหยานทานมื้อเย็น ปูริเกอร์ เว่ยชิงจู กู้หยุนซี หนานกงอูเย่ หวนเทียนจี เซี่ยหยวน เว่ยอี้ และเย่หลิง ทั้งหมดแปดคนคือผู้โชคดีที่เหยาซือหยานเลือก สำหรับพวกเขาเรื่องนี้ถือเป็นเกียรติ พบเห็นทุกคนมากันครบแล้ว ลั่วฉวนจึงเริ่มพูดกล่าวท่ามกลางสายตาใคร่สงสัยของกลุ่มคน ข้าเชื่อว่าทุกคนคงจะทราบสาเหตุที่มาเยือนร้านตอนนี้กันแล้ว เถ้าแก่กล่าวแล้วว่าทดสอบเกม ปูริเกอร์เผยอาการตื่นเต้น ว่าแต่เป็นเกมอะไรกัน ดวงตาทั้งแปดคู่ต่างมองที่ลั่วฉวน ลั่วฉวนย่อม ลั่วฉวนย่อมไม่เก็บงำอะไรอีก ตอนนี้น้ำเสียงราบเรียบกล่าวออก เกมที่มีชื่อเรียกว่ากอรี่ หากเทียบเปรียบกับหอคอยแห่งการทดสอบ รูปแบบการเล่นแตกต่างกันสิ้นเชิง ลั่วฉวนโบกมือพร้อมเผยม่านแสงปรากฏ บนม่านแสงมีคำอธิบายของกอรี่เขียนเอาไว้ ปูริเกอร์และคณะต่างสนใจรับชมข้อมูล น่าสนใจมาก กูหยุนซีใช้นิ้วจรดคางเผยสีหน้าครุ่นคิด ห้าคนปะทะห้าคน แข่งขันอย่างเท่าเทียม พอเข้าใจแล้วว่าทำไมเถ้าแก่เลือกพวกเราแปดคน เว่ยฉิงจูเผยยิ้ม แผนที่กำหนดมาแล้วดูแปลกใหม่ แม้ไม่ทราบว่าอะไร แต่ก็น่าสนุก เย่หลิงเผยสายตาตื่นเต้น สวมบทบาท เหมือนว่าจะแตกต่างจากหลักสูตรสอนทำอาหาร หวนเทียนจีรับคำเขานึกประหลาดใจยามได้เห็นกฎการเล่น ลั่วฉวนจึงกล่าวขัดบทสนทนาของกลุ่มคน น่าจะทราบข้อมูลทั่วไปกันแล้ว ตอนนี้กอรี่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ ภารกิจวันนี้คือทดสอบหาจุดที่ไม่สมเหตุสมผลของตัวเกม ปูริเกอร์ตบหน้าอกตนเอง เถ้าแกวางใจได้เลย ข้าจะหาข้อผิดพลาดออกมาอย่างทุ่มสุดตัว ผู้อื่นต่างก็รับคำ ลั่วฉวนจึงพยักหน้ารับ ถัดจากนั้นทั้งสิบคนจึงเดินไปยังบริเวณที่มีเครื่องเล่นเกมเสมือนจริง จากนั้นจึงหาที่นั่งและนั่งลง สวมหมวกและจึงเข้าสู่โลกเสมือนจริง ไม่เหมือนดังก่อนหน้าทุกคนไม่ได้เห็นมิติเริ่มต้นอันคุ้นเคย ตอนนี้พวกเขาต่างอยู่ในห้องพิเศษ เป็นห้องขนาดไม่ใหญ่ น่าจะราวสิบตารางเมตร การประดับตกแต่งถือว่าน่าสนใจ รอบผนังกำแพงมีแต่ร่องรอยดาบและอาวุธมีคม ทั้งยังมีภาพแขวนอันตรการตาปรากฏ เนื้อหานั้นคล้ายเป็นการต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายในพื้นที่สักแห่งหนึ่ง สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งทั้งหลายต่างเผยกำลังกันออก ส่วนสำคัญคือการเล่นแสงและสี มันทำให้ภาพจิตรกรรมราวกับมีชีวิต ส่งผลให้ทั้งห้องมีบรรยากาศราวกับอยู่ในสมรภูมิ นี่จึงเป็นภาพพิเศษที่ระบบมอบให้ลั่วฉวนเลือกเป็นพิเศษ อะไรกันเนี่ย ทำไมรู้สึกมีแรงฮึกเหิมในร่างกายกันนะ บูริเกอร์เผยสีหน้าตื่นเต้น น่าจะเพราะห้องนี้กระมัง หวนเทียนจีหันมองรอบอยู่ครู่ แต่ผลกระทบก็เพียงเล็กน้อย กล่าวได้ว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อจิตใจแต่อย่างใด บูริเกอร์เงียบงันไป นอกจากนี้คนทั้งสิบต่างอยู่ในห้องแห่งนี้ ลั่วฉวนรู้สึกว่ามันจะเป็นการดีหากให้ทุกคนได้สื่อสารกัน หลังครุ่นคิดเขาจึงค่อยเปิดไฟ ห้องจึงกลับกลายเป็นสว่างไสว ดูสุขสบายขึ้นมามากกว่าก่อนหน้า เมื่อหลายคนกำลังหารือต่อกัน ม่านแสงจึงปรากฏเป็นการดึงดูดความสนใจ บนม่านแสงปรากฏสิบตัวละครขึ้นมา นี่คือบทบาทในกอรี่ เหย่าซือหยานเผยความสงสัย เถ้าแก่ ช่วงที่ผ่านมาทำพวกนี้อยู่หรือ ลั่วฉวนกล่าวตอบ หลังรวบรวมความเห็นของลูกค้ากับเสริมของตัวเองเข้าไป จึงกลายออกมาเป็นบทบาทเหล่านี้ เถ้าแก่ นั่นหมายถึงโพสต์ที่พี่ซือหยานบอกว่าต้องการข้อมูลหรือ บูริเกอร์คาดเดา ลั่วฉวนพยักหน้ารับก่อนจะกล่าวเสริม สิบบทบาทนี้เลือกมาจากหนึ่งในนั้น ทันใดนี้เองที่ความสนใจของกลุ่มคนหันไปมองที่ม่านแสง ดูดีหมดเลย จะเลือกอันไหนดีเนี่ย มีบุรุษกับสตรีเลือกยังไงดี แต่ละคนเริ่มมีคำถามกันออกมา ลั่วฉวนถอนหายใจอยู่ภายในก่อนจะอธิบายอย่างอดทน แต่ละบทบาทจะมีความสามารถให้เลือก เลือกได้ตามใจต้องการ นอกจากนี้แล้ว ตำแหน่งและบทบาทความสามารถแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไป ทุกคนชะงัก ถัดจากนั้นจึงพูดกล่าวต่อกันด้วยอาการตื่นเต้น ลั่วฉวนเลือกนักเวทอันเดดฮูคาที่เป็นโครงกระดูกสวมใส่ชุดคลุมขาดวิ่น รอบกายยังปรากฏกลุ่มก้อนอัคคีเพลิงสีเขียวลอยไปมาพร้อมเปลวไฟสีน้ำเงิน เถ้าแก่ถึงกับเลือกบทบาทนี้ เหยาซือหยานมองลั่วฉวนด้วยความประหลาดใจ นางเลือกเป็นผู้บูชาดวงดาวอาวาเนีย เป็นสตรีงดงามที่มีผ้าคลุมหน้าสีขาวบดบัง มีผมสีม่วงยาวพร้อมมงกุฎผลึกแก้วบนศีรษะ ลั่วฉวนส่ายศีรษะ ภาพลักษณ์ไม่สำคัญ การเลือกเล่นอย่างเหมาะสมคือกุญแจสู่ชัยชนะ เหยาซือหยานไว้ไหล่ไม่เอ่ยความเห็นใดตอบ ผู้อื่นต่างก็เลือกเสร็จกันคนแล้วคนเล่า เหวินเทียนจีเลือกจอมเวทแอนโทนีเพราะคำอธิบายน่าสนใจ ผู้ริเกอร์เลือกเป็นมังกรหนุ่มนามกูหลงเหาที่เผยท่าทีทรงอำนาจ เว่ยฉิงจูเลือกทูตธรรมชาติคาโลลี่ เป็นสตรีในชุดแขนกุดสีเขียวพร้อมมงกุฎดอกไม้บนศีรษะ ทางด้านหนานกงอูเย่เลือกเป็นอสูรทะเลไอน่า ร่างกายส่วนบนเป็นมนุษย์ ทว่าร่างกายส่วนล่างเป็นอสรพิษที่มีเกล็ด เย่หลิงเลือกนักบุญแห่งแสงโรแลนด์ เป็นเด็กสาวที่ถือหนังสือซึ่งมีแสงศักดิ์สิทธิ์ เซี่ยหยวนเลือกเป็นผู้ตัดสินเฮลลัม เป็นชายที่มีหมอกสีดำปกคลุมเยือกเย็น ทั้งยังมีอาวุธลับมากมายพกพารอบเอว เว่ยอี้เลือกเป็นอสูรเพลิงเซารอน เป็นยักษ์ลาวาที่สูงราว สามถึงสี่ เมตร รอบกายมีลาวาไม่ดับมอด กู้หยุนซีเลือกเป็นมนุษย์หมาป่าลิลลี่ เป็นเด็กสาวท่าทีใสซื่อและราวกับมีความสุขโดยตลอดอย่างที่ไม่ทราบว่าทำไม เมื่อเข้าเกมไปแล้ว ทุกตัวละครจะมีการแบ่งสีและปรากฏตัวเลข ลั่วฉวนบอก เถ้าแก่ อะไรคือแบ่งสีและปรากฏตัวเลข ผู้ริเกอร์เอ่ยคำ ทุกคนต่างมองด้วยความโล่งอก มันคือชีวิตของตัวละครที่บ่งบอกเป็นตัวเลข หากค่าพลังชีวิตมี หนึ่งพัน รับการโจมตีก็จะถูกลดทอนพลังชีวิตลงไป แต่มันจะไม่ส่งผลกระทบต่อการกระทำหรืออะไร แม้ค่าพลังชีวิตเหลือเพียงหนึ่งก็ไม่เป็นอะไร ลั่วฉวนกล่าวบอก น่าทึ่ง เว่ยฉิงจูอุทาน การตั้งค่าเช่นนี้ไม่มีปรากฏในหอคอยแห่งการทดสอบ การโจมตีหมายถึงบาดเจ็บ และนั่นจะส่งผลกระทบต่อศักยภาพการต่อสู้ แต่รับฟังคำอธิบายของเถ้าแก่ ตอนนี้อาการบาดเจ็บในกอรี่จะไม่มีการส่งผลกระทบต่อศักยภาพการต่อสู้ เถ้าแก่ หากค่าพลังชีวิตเหลือศูนย์จะเป็นยังไง เว่ยอี้เอ่ยถาม ตาย ลั่วฉวนตอบกลับ ทุกคนต่างมองลั่วฉวนด้วยสีหน้าบ่งบอกว่ามันก็ต้องทราบอยู่แล้วจริงไหม โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วครับผมกับเถ้าแก่ขั้นเทพเดี๋ยวเรามาตามกันต่อในคลิปถัดไปก็แล้วกันนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมก็จะพยายามลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับทุกคนช่วงนี้ก็ทำหลายอย่างก็เลยแบบไม่ค่อยมีเวลาอะไรมากนะทุกคนแต่ว่าผมก็ยังลงเหมือนเดิมนะทุกคนเอาเป็นว่าแล้วเจอกันคลิปถัดไปครับแล้วเจอกัน